แต่น้องสามารถมาเป็นอย่างที่เราเห็นนี่ถือว่าเก่งมากลูก ต้องขอบคุณไรอันที่มาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องการร้องเพลง
ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอันกาดประดิษฐ์นะครับ ที่เคยไปรายการดวลเพลงชิงทุนสู้ภัยโควิดที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ มาฟังคอมเมนต์จากท่านกรรมการทั้งสี่ท่านเลยนะครับ คุณฝนธนสุนทร คุณแอนเซเรียม พี่พีเสดิร์ดและอาจารย์สราคุณวุฒินะครับ เชิญชมครับ
คือผมเคยเจอเขาตอนที่เขาใหญ่ๆนะตอนนี้พอพอพอหุ่นเขาดีขึ้นเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นพี่ฝนจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะจำได้
เอ อ
แล้วก็คือร้อยทั้งร้อยคนที่หุ่นแบบนั้นน่ะ ลงยาก
อ๋อ
ยากมากๆ แล้วก็จะกลายเป็นคนอ้วนตลอดเลย
อืม
แต่ได้ยินเขาบอกว่าเขามีความรักด้วยแหละ เออ
อ๋อที่ที่ที่ลดลงมาเพราะมีความรักเหรอครับ
ก็ส่วนหนึ่งครับ
ก็ส่วนหนึ่งแล้วพอเราลดลงมาเขายังรักกับเราอยู่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไหวแล้ว
เขาไปแล้ว
แล้วเขาชอบตอนเราอ้วนๆหรือเปล่า
ไม่ทันนะ
น้ำหนักลงไม่ทัน
เออ
น้ำหนักลงไม่ทัน
น้ำหนักลงไม่ทัน แต่ว่าที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้พี่ฝนฟังเพลินเลยนะ
อ่า
แล้วเสียงเขาเหมือนล่องลอย แล้วเราก็ล่องลอยไปตามเสียงเขาอะ
อืม
แล้วมันเคลิบเคลิ้ม ไรอันเสียงแบบเสียงนุ่มนวลมากเลยอะ เสียงแบบนุ่มขยี้ใจจริงๆ แล้วลูกคอโอ้ยชอบมากๆเลย
อืม
แล้วในวิกฤตแบบนี้ที่เจอสถานการณ์แบบนี้เขายังร้องเพลงได้มีความสุขขนาดนี้อะพี่แฟรงค์
เพราะคุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้นไง่
ใช โอ้โหแสดงว่าเขาต้องมีกำลังใจที่ดีมากๆ เพราะว่าเขาเป็นคนคิดบวกไง
อืม
เขาเป็นคนคิดบวก เขาเป็นคนคิดดี เขาจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอยู่เสมอ เนี่ย ไรอันเพราะฉะนั้นกำลังใจไรอันมีแล้ว พี่ฝนขอเพิ่ม เพิ่มให้ไรอันไปด้วยเลยนะคะ ให้สู้ๆ พี่ฝนว่ามันจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็มันจะมีโอกาสดีๆในวิกฤตนี้ให้ไรอัน พี่ฝนมองนะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ พี่พีครับเป็นไงครับ
ต้องชื่นชมนะครับ ครอบครัวนี้ปรับตัวได้ดีมากนะครับ
ใช่
ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะ
อือฮึ
ไบรอันก็ใช้สิ่งที่ตัวเองถนัด เคยไปเวทีก่อนหน้านี้ของของเรามาแล้ว ก็มาที่นี่อีกนะใช้เวทีนี้ให้เป็นประโยชน์ในวิกฤตนี้ต้องขอชื่นชมมากๆนะครับ
ใช่
แล้วก็ส่วนการร้องเพลงวันนี้เนี่ย ครั้งแรกที่เคยได้ยิน แก้วเสียง ร้องแล้วก้องดีมากครับเป็นคนที่มีแก้วเสียงเสียงดีมาก
อือฮึ
ไม่ได้อ้าปากกว้างมากมายเลยเนาะอ๋อ
ๆใช่ครับแล้วก็กังวานออกมา แล้วก็เป็นคนที่ควบคุมโทนเสียงในลักษณะเพลงนุ่มๆแบบเนี้ย
อือฮึ
ถือว่า ควบคุมเสียงได้ดี นะครับ แล้วก็เพลงสื่อสารก็ออกมาได้ดีด้วยนะครับ ประสบการณ์แล้วก็การซ้อมผมว่าน่าจะทำให้ไรอันได้ชำนาญกับเพลงนี้นะครับ ร้องเพลงเก่งร้องได้ดี สื่อสารอารมณ์ได้ดีครับ
ขอบคุณครับพี่แอนครับเป็นไงครับ
จากที่ได้ฟังเรื่องราวชีวิตครอบครัวของไรอันนะคะที่ได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของครอบครัวที่เนี่ยคุณพ่อคนเดียวอันอันก็ถือว่ามันก็หนักอยู่ที่จะต้องดูแลทั้งทั้งสามชีวิตแบบนี้นะคะซึ่ง
เลย
หล่อเลยลดหุ่นไปขนาดนี้นี่คือแบบเราสำเร็จมาแล้วหนึ่งอย่าง
อืม
ในสิ่งที่ทำตรงนี้ซึ่งบอกบอกให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจจริงแล้วเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันสามารถที่จะผ่านพ้นแล้วก็สำเร็จได้ทั้งนั้นนะคะ ขอให้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้สำเร็จแล้วก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสู้ไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับคุณสลาครับเชิญครับ
การมาของไรอันรอบนี้นอกจากเอาวิธีการหรือว่าการร่วมแรงร่วมใจในการสู้ภัยโควิดแล้วเนี่ย ของครอบครัวแล้วเนี่ย ยังมาเล่าเรื่องการสู้กับโรคซึ่งมันมาก่อนโรคโควิดอีก
อืม
ก็คือโรคน้ำหนักเยอะหรือโรคอ้วน
อืม
ซึ่งถ้าใครได้เห็นภาพไรอันในวันนั้นจะอัศจรรย์เลยนะ
ใช่
อย่างครูนี่งงมากเลย คือแต่ก่อนนี่เข้าข่ายโรคอ้วนได้เลยนะ
โอ้โหตับเลยตับเลย
เข้าข่ายโรคอ้วนไม่ไม่ใช่คนน้ำหนัก เพิ่มเยอะธรรมดานะ
ไม่น้ำหนักเยอะเออ
ดูเหมือนว่าเป็นคนโรคเป็นโรคอ้วนไปแล้ว
อืม
แต่น้องสามารถมาเป็นอย่างที่เราเห็นนี่ถือว่าเก่งมากลูก ต้องขอบคุณไรอันที่มาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องการร้องเพลงแน่นอนครับเสียงเพราะร้องเป็นร้องเก่งและเนียน แทบจะไม่มีที่ติ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือภาพรวมทั้งหมดเนี่ย มันดูเหมือนร้องโชว์เพราะลูก มันไม่ได้เล่าความรู้สึก ตรงนี้ไรอันจะต้องตั้งสติกับมันแล้วก็ สู้กับมันใหม่ อารมณ์มันจะมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูก แต่ครูต้องการให้มันเต็มร้อยเพราะว่าแก้วเสียงแบบนี้เก่งขนาดนี้มันต้องเต็มร้อยสิ แต่นี่เหมือนว่าหัวใจเรายังไม่โฟกัสในการเล่าอารมณ์ อ้าปากมากกว่านี้เติมพลังมากกว่านี้ทุกอย่างจะเต็มร้อยครับ
ขอบคุณครับนี่คนเก่งของเรานะฮะเก่งอย่างหนึ่งของเขาคือที่เราเห็นกันกันทั่วทุกคนเลยนะคือการลดน้ำหนักของเขาจากหนึ่งร้อยยี่สิบลงมาถึงขนาดนี้ได้คือสุดยอด
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับที่เคยไปรายการดวลเพลงชิงทุนสู้ภัยโควิดช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับท่านกรรมการได้ชื่นชมและให้กำลังใจน้องไรอันได้อย่างสุดยอดมากเลยนะครับและน้องไรอันก็เก่งมากและน่ารักมากๆเลยนะครับคุณพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัน ครับหากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ